สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อโดยภาคพลเมือง เพราะคุณก็สามารถเป็นนักข่าวได้ค่ะ วันนี้นักข่าวพลเมืองสำนักสื่อวัตนี มีรายงานการจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ผู้หญิงมุสลิมแต่งกายให้ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม ภายใต้ชื่อกิจกรรมว่าเธองามด้วยการปกปิด หรือมุสลิมมาทูแชร์ค่ะ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นโดยการรวมตัวกันของผู้หญิงมุสลิมรุ่นใหม่ ที่ใช้ชื่อกลุ่มว่ามาวัดปาตานีค่ะ
มาวัรปาตานี ซึ่งมีความหมายว่า กุหลาบช่องามแห่งปาตานี ได้รวมตัวกันและทำกิจกรรมรณรงค์เพื่อให้เพื่อนมุสลิมะห์แต่งกายตามหลักศาสนาอิสลามได้อย่างถูกต้อง ภายใต้สโลแกน เธองามด้วยการปกปิด มุสลิมะห์ทูแชร์ ที่สวนสาธารณะสนามโรงพิธีช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดยะลา ทางกลุ่มประธานมาวัรปาตานี อธิบายถึงที่มาของกลุ่มและกิจกรรมดังกล่าวว่า เกิดจากการรวมตัวของเพื่อนๆ ในสมัยเรียนที่อยากให้มีการพบปะกลุ่มกันอย่างสร้างสรรค์
กิจกรรมที่ทำในวันนี้นะคะ ก็จะ ใช้สโลแกนสั้นๆ ที่ชื่อว่ามุสลิมะ to share เธอสวยด้วยการปกปิด หลังจากที่จบการศึกษา แล้วก็ประมาณ 4-5 ปีเนี่ยเราก็ยังไม่เคยมีการรวมตัวกัน ซึ่งวันนี้เนี่ยจะ เราก็คิดว่าจะมีการรวมตัวกันสักครั้งหนึ่งทีนี้เนี่ยการรวมตัวกันเฉยๆเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนว่าเป็นเหมือนกับ อาจจะดูธรรมดาไป เราก็เลยคิดว่าการที่ เราสร้างกิจกรรมอย่างหนึ่งเพื่อให้สังคมได้รับประโยชน์ ได้มีการเปลี่ยนแปลงได้เห็นนิมิตใหม่เหนือจากการที่เรามาเจอกันเฉยๆให้เห็นสิ่งที่มีประโยชน์มากขึ้น
ฐานะพี่ๆของน้องๆมุสลิมะทั้งหลายเนี่ยเรารู้สึกว่า คือ ภูมิใจนะภูมิใจแล้วก็รู้สึกชื่นชมน้องๆมุสลิมะรุ่นใหม่ที่ลุกขึ้นมาเปิดพื้นที่ให้ตัวเองได้ทำงานเพื่อสังคมได้ทำงานเพื่อศาสนา ซึ่งสิ่งที่เพื่อนวานีคาดหวังมาตลอดก็คือการเปิดพื้นที่ให้ผู้หญิงได้มีโอกาสทำงานเพื่อศาสนาเพื่อสังคมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าการทำงานของผู้หญิงต่อสังคมเนี่ยเราจะเห็นภาพที่เป็นภาพที่สวยอ่ะเป็นภาพที่งดงามต่อการทำงานของสังคม แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกว่าเป็นนิมิตหมายอันดี เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราได้เห็นมาวัดปัตตานี เราได้เห็นผู้หญิงดอกไม้ของปัตตานีเนี่ยลุกขึ้นมาทำงานเพื่อสังคม
ตอนแรกที่เข้าไปคุยนั้น รู้สึกกดดันตัวเอง คือเราไม่รู้ว่าจะเข้าไปคุยเขาจะรู้สึกยังไงกับเรา ซึ่งหลักๆวัตถุประสงค์ที่เราต้องการก็คือการ ส่งเสริมแล้วก็ให้ความรู้ไม่ถึงกับให้ความรู้แต่ว่าให้เขาตระหนักในการแต่งตัวของมุสลิมะเขาอาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงภายในวันนี้แต่เราก็พูดอยู่เสมอว่าคาดว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงได้
ท่ามกลางความขัดแย้งที่ยืดเยื้อในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้ ดอกไม้ช่องามที่จะเป็นความหวังแก่สังคมมุสลิมช่อนี้ จะเติบโตขึ้นเพื่อจรรโลงให้สังคมตระหนักถึงความดีงามต่อไป
การรวมตัวของเยาวชนกลุ่มเล็กๆ เพื่อที่จะขับเคลื่อนสู่ประเด็นที่ใกล้ตัวผู้หญิงมุสลิม ถือว่าเป็นก้าวเล็กๆที่สำคัญในการสร้างความเข้าใจร่วมกัน รวมถึงเป็นการสื่อสารให้คนอื่นๆ เข้าใจอัตลักษณ์ของผู้หญิงมุสลิมมากขึ้นด้วยค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวคุณผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ 0949761285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C-REPORTER ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ